ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าวันนี้ฮะทุกคน ผมจะไปฝึกฝนตนเป็นเจ้าหญิง และผมจะลากพี่ร็อคไปเป็นเจ้าหญิงด้วย ผมมั่นใจว่าผมจะต้องเป็นเจ้าหญิงที่น่ารักกว่าพี่ร็อคแน่แน่ๆฮ่าไปดูกันเลย วู้ฮู้ โฮ้ยพี่ล็อก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแกพาฉันมาที่ไหนเนี่ยทำไมฉันเปลี่ยนไป
ดูหุ่นของผมไหม
อุ๊ยแขนลีบเชียว
เซ็กซี่สุดๆพี่ร็อคดูข้างหลังนั่นดิ
โอ๊ยตายแล้ว อะไรอ่ะ
เขาเขียนว่า Princess Academy
ว้าวแกต้องเรียกฉันใหม่แล้วล่ะแฟรงค์
เรียกว่าอะไรฮะ
เรียกฉันว่าเจร็อกซี่ส่วนแกก็จะเป็นอะไรดี
แฟรงซี่
แฟรงซี่
วันนี้เราจะมาฝึกตนเป็นเจ้าหญิงกันนะคะ
ได้เลยแต่ก่อนอื่นขอปิดเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อายุไม่ปีดีเลยฮะ
กูลืม
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
พร้อมจะไปกันหรือยังฮะพี่ล็อกซี่
แน่นอนวันนี้ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะรายการ The Face ให้ได้
เรียนรู้และจดจำนะฮะ ดูการเดิน นี่ ต้องอย่างนี้
อุ๊ย
อาชึบอาชะ
<laughs> โอ้ท่าเดินโคตรแรง <laughs> จุดประสงค์เกมนี้มันคืออะไรกันแน่
ก็คือ obby ไงพี่ล็อก
เอาได้เลย
เล่นไปเรื่อยๆเราจะยิ่งเพิ่มความเป็นเจ้าหญิง พอไม่ยังฮะ
ไปเลยหมาเงอ
ด่านแรกสะพานแห่งกุลสตรี อ้าว
<laughs> ล่วงฟลึบไปแล้ว
ทำไมพี่ล็อกเดินตรงนั้นได้ด้วยอ่ะ
หมาโง่แกดูท่าโดดฉันซะก่อนนี่เซซี่เซซี่เซซี่เฮ้ยเขาบอกว่าฉัน
พี่ อะไร
unlock ทรงผมใหม่แหละแฟรงซี่
เฮ้ยรอผมด้วย
แฟรงซี่ดูนี่นะชิงชึง
ว้าว พี่ล็อกผมยาวจุงเลยยะ
ฮ่าฮ่า ว้าวจากหมาโง่กลายเป็นหมาโง่ที่แบบว่าเป็นเซ็กซี่ขึ้นนิดนึงไปกันต่อเลยดีกว่าหมาโง่
การเป็นเจ้าหญิงที่ดี ต้องหัดโดดบนยาพิษ
เจ้าหญิงสมัยใหม่จะต้องแข็งแกร่งไม่ใช่จะรอเจ้าชายมาช่วยอย่างเดียว
ต้องหัดโดดบนยาพิษจะได้รู้ว่าอะไรคือยาพิษจะได้ไม่ตุเย่เหมือนสโนไวท์
อุ้ยเรามีเก็บ item ด้วย
อุ้ย แฟรงซี่หล่นอันนั้นมันต้องเสียตังค์นะล็อกซี่
งั้นกูไปละกูเป็นเจ้าหญิงสายขี้เหนียว
ขี้ยาวเป็นกิโลเลย
เว้ย
เออโอ้โห เจ้าหญิงต้องดวงดีด้วย นี
นี่ ่ นี่สุดยอด
อุ้ยสุดยอดเลยค่ะ อันสุดท้าย
นี่ นี่
ท้ายละก้อย ผมว่าเออเออละก้อยโอ้ย เจ้าหญิงต้องหัดโดดบนแท่น จอมยุทธฮ่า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  ฮ่าฮ่
นี่แกเกิดทันเฉพาะเซี่ยงไฮ้ด้วยเหรอ
เฮ้อเว้ยพี่ร็อคข้างหน้าน่ารักปุดปุด
อุ้ยตุ๊กตาหมี
เอ้ยตุ๊กตาหมี
เอ้ยจะ
เฮ้ยพี่ร็อคเอาไม่ใช่เจล็อกซี่
เออเรียกให้มันถูกๆหน่อยนะเดี๋ยวตบปากเลย
เป็นเจ้าหญิงต้องหัดปีนปราสาทหนีเที่ยว
เดี๋ยวนะปีนปราสาทหนี
หนีเด็ดพ่อเด็ดแม่ไปเที่ยวไปตืดตืดอ๋อเนาะเกือบตุยเย่โอ้พี่ร็อคมันต้องแต่งตัวด้วย
ใช่ ว้าว
ดูชุดของผมสิฮะ
ดูชุดของซันซี่
พี่ร็อคผมพี่ร็อคมันออกมาทางจักรแล้อะค่ะ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ผมฉันหรอกแฟรงค์
นั่นขนจักรแล้เหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้ยเจ้าหญิงที่ดีต้องขนจักรแล้สีทอง
แน่นอนนี่หมาโง่ความสวยของเราเนี่ยทะลุจอมาทำให้เกมกระตุกเลยทีเดียวข้างบ้านก็ตัดเหล็กอีก
สุดยอดไปเลยทุกๆอย่างไม่ใช่อุปสรรคของการเป็นเจ้าหญิงของผมพี่ร็อคมองบางมุมพี่ร็อคเหมือนนักร้องชาวร็อคเลยนะฮะ เจ้าหญิงที่ดีต้องปีนปราสาทอีกแล้วฮะพี่ร็อค
ปีนปราสาทหนีเด็ดพ่อเที่ยว
โอ้ยโอ้ยทำไมพี่ร็อคเร็วจังอ่ะรอด้วย
ต้องหัดเรียนรู้ที่จะปีนปราสาท
โอ้นอโอ้นอ
ต้องหัดเรียนรู้ที่จะปีนปราสาทไปหาผู้
เจ้าหญิงยุคใหม่ไม่ต้องรอให้เจ้าชายมาช่วยเราปีนเองได้เฮ้อเฮ้อวู้ฮู้
รอฉันด้วยแฟรงซี่
โอ้ดาโอ้นอตก
ลาก่อนแฟรงซี่
เจล็อกซี่อย่าลืมเหยียบ checkpoint นะฮะไว้
นี่นี่กูเหยียบ checkpoint หรือยังวะ
ว้า เป็นเจ้าหญิงต้องหัดซิกแซกในเลเซอร์
เป็นเจ้าหญิงต้องหัดรูดเสาด้วย
เว้ย pole dance ตึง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 เยอะนี่อะไรกระโบกบาน
กระโปรง
เป็นเจ้าหญิงต้องหัดกระโดดบนกระโปรง
ใช่แล้วอุ๊ยแต่งหน้าเหรอแฟรงค์
แต่งหน้า อันไหนเหมาะกับผมฮะทุกคนอันนี้ดูน่ากลัวสุดๆ
ดูฉันซะก่อนสวยเซ็กซี่
ดูหน้าผมพี่ทุกคนเฮ้อพี่ล็อกน่ากลัว
นี่ นี่เขาเรียกว่าสวย
เออโอ้โหเพื่อนเพื่อนหัวเพื่อนบังเต็มจอเรียกผมว่าแฟงบี้
แฟรงซี่หรือแฟรงบี้
ผมเป็นเพื่อนกับบาร์บี้ ดูหน้าผมดีแล้วดูหน้าพี่ร็อคดิ
ของฉันเนี่ยเรียกได้เลยว่าชากิร็อก
เจ้าหญิงที่ดีต้องหัดเดินบันไดสายลุง
ว้าว
ว้าว
กระตุกด้วย <laughs> คอมกูก็หลายตังค์อยู่นะเนี่ย
โอ้แหลกสุดๆ พี่ร็อคขี่ม้าขี่กอบกอบขี่กอบกอบ
นี่แน่ขี่ม้า การขี่ม้ามันเป็นหน้าที่เจ้าชายไม่ใช่เหรอวะ
เจ้าหญิงยุคใหม่ต้องขี่ม้าเองได้ขี่กอบกอบขี่กอบกอบอย่าจะไปวัดดวงอีกแล้วนี่นะเด้อโอ้ยพี่ร็อคก็จะรู้ได้ไงว่าไหนถูก
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
ท่องตามนะแฟรงค์ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวา
ฮ่าฮ่า ขอบคุณมากพี่ร็อคที่เป็นหนูทดลอง
ซ้ายซ้าย ซ้าย ขวาซ้ายนี่แน่เธอ
วู้ฮู้ วู้ฮู้
วิฮิว
checkpoint
ชอยเพก
จะปะเออ
ฮ่าไอหมาโง่ <laughs> แกนี่มันโคตรโง่เลย
อุ้ยพี่ร็อคถูกได้ไงอ่ะ
เฮ้
นี่แหละความลับผมเหรอ
กูมั่วฉันสงสัยว่าปลายทางจะมีอะไรรอเราอยู่อุ๊ยปราสาทนั่นคือปราสาทหรือเปล่า
ว้าวอาจจะมีเจ้าชายรอเราอยู่ก็ได้
ไม่อยากได้เจ้าชายอยากได้ตังค์
พี่ร็อคไปกันต่อเถอะฮะ
<laughs> วิว
วิฮี แต่งตัวว้าวใส่กระโปรง
อุ้ยกระโปรงแบบว่าเลือกสีได้ด้วยสุดยอด <laughs> ดูกระโปรงกูกระโปรงเขียว
พี่ร็อคเป็นหางเครื่องเหรอฮะ
กระโปรงเขียวเชียว
เฮ้ยผมจะต้องเป็นแฟรงบี้ผมจะต้องสีชมพูว้าว
อ่ะเสร็จแล้วก็ไปต่อสิจ้ารออะไรล่ะ
พี่ร็อคเหมาะกับการเป็นแดนเซอร์อายุสิบห้าผมว่าเป็นเออมันใส่กระโปรงบานแล้วมันโดดไม่ทันหนาดอ่ะมันติดโปรงอ่ะ
แน่นอน ไม่แกกาก
วัดดวงอีกแล้ว
มาโง่ไปก่อนเลย
ผมว่าอันนี้โอ้
<laughs>
เว้ยพี่ร็อครู้ได้ไงอ่ะ
แน่นอนนี่แกเชื่อใจฉันไหมหมาโง่
ฮะ
ดูนะกระโดดด้วยความมั่นใจ ฮ่า
เว้ยพี่ร็อครู้ได้ไงอ่ะสุดยอดเลย
อีกอันหนึ่งกระโดดด้วยความมั่นใจ ฮ่า
เฮ้ยถูกหมดเลยพี่ร็อคงวดหน้าเลขอะไรอ่ะ
<laughs> เจ็ดสองแปดแล้วกันตามได้เลยตามได้เลยโดนแน่นอน
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยครึ่งทางแล้วเราก็จะถึงปราสาทแล้วหมาโง่
โอ้ยพี่ร็อคหน้าปราสาทมีอะไรก็ไม่รู้น่ากลัว เจ้าหญิงที่ดีต้องหลบเลเซอร์ติ้วติ้ว
อุ๊ย ใครเหยียบกบ
พี่ร็อคเจ้าหญิงเขาเหยียบกบแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ใครเหยียบกบบอกมาแย่จริงๆเลยมารยาทไม่มีเลยไม่ได้เข้าคอร์สมารยาทเจ้าหญิงเหรอเนี่ยฮะ
จุยผมถึงนี่แล้วพี่ร็อค
อ่าฉันก็ถึงแล้วอุ๊ยเขาวงกต
โอ้ยเจ้าหญิงที่ดีต้องฉลาดหาทางออกเองได้
มันจะมีหัวโตมาไล่แดกแล้วไหมวะ
เยอะคนละเกม
อ๋อคนละเกมนะ
เยอะเลเซอร์เลเออเลเซอร์
เลเซอร์คู่กับมาเซอร์เอ้ย
เออ โอ้ยกระโปรงมันบานนะพี่ร็อคมันเออ ผม
นี่เป็นเจ้าหญิงต้องหัดไต่ตึกสูงเป็นสไปเดอร์แมน
ก็ยา
แกจะตายทุกด่านไม่ได้นะเว้ย
เออ
นี่นะนี่นะ
วู้ฮู้
ว้าวโอ้โหเสียง
กระทงพาสเทล
แป๊บนึงเสียงเจ้าหญิงกู <coughs> วู้ฮู้อ่ะโอเคเจ้าหญิงกลับมาแล้ว
พี่ร็อคต้องทำเสียงหวานหวานอี
น้ำตาลหวานพอไหม
ไม่เมื่อกี้พี่ร็อคเสียงไม่เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ
แฟรงซี่เหมือนเจ้าหญิงหรือยังแจ๊ว้าวแต่งตัวอีกแล้ว
แต่งตัวโย้ยเครื่องประดับ
นี่สินะที่เขาเรียกว่ามงลงอ่ะ
เฮ้ย
นี่
husky
เราสองคนก็มาไกลกันพอสมควรนะเนี่ยทำไมไม่บอกกันก่อนว่าจะสวยขนาดนี้
พี่ร็อคผมกลัวพี่ร็อค
ปากเสียเดี๋ยวจะตบปากให้นะหมาโง่
เออเจ้าหญิงต้องโดดมงกุฎสามชั้น
นี่ฉันคือมาดามร็อกซี่นะ
เอาไม่ใช่เจเหรอล่ะฮะ
เปลี่ยนแล้วเพราะเมื่อกี้มงลงเป็นมาดามแล้ว
สิบสิบสิบไปเลยจ้ะ
ฉันรู้สึกว่าชื่อเราเนี่ยแม่งไม่ค่อยมงคลเลยว่ะซี่นี่คือแบบ
ซี่แงแก
มีหน้าตายทุกด่าน
วาย โอ้ no พี่หลอก
นั่นไง โอ้ no โอ้ no
โอ้ no ไม่มีทางขึ้น
กูกลับไป
ต้องมอบ
กูกลับไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า
เออ อันนี้เลเซอร์อีกแล้วเลเซอร์นมฉัน
ของแสลงของแกเลยเลเซอร์เนี่ย
ตัวเย่ตลอดฮ่าฮ่า โอ้ no พี่ล็อกไม่น่าไปทักเลยอ่ะ
กูไม่น่าพูดปุ๊บแม่งตายเลย
โอ้ โอ้ตกเลย
นี่คือภาพกีฬามันๆนะคะ
ผมจะลองทางสูง
ไม่ว่าจะซ้ายจะขวามันก็จะตัวเย่อยู่ดี
เออ ไม่ พี่ล็อกอย่าแช่งผมไหม
ตัวเย่ตัวเย่
ผมเป็นเจ้าหญิงที่น่าสงสาร
ตัวเย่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 
โอ้ no
<laughs>
ว้า
ในคลิปไม่รู้ว่าจะใช้เวลาตัดนานเท่าไหร่แต่ว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยฉันว่าเป็นชั่วโมงอะไปกันต่อเลย
เฮ้อ ชาเอาเยอะ
มึงตาย อะไรวะ
เฮ้ยเจ้าหญิงเขาไม่พูดมึ
อ่ะแกตายอีกแล้วเหรอแฟรงซี่
ง
ฉันว่าแกเปลี่ยนชื่อเป็นแฟรงซ่าดีกว่าไหมแฟรงซี่ได้มันไม่ค่อยมงคลอะตายรัวๆ
ต่อจากนี้ไปผมชื่อแฟรงซ่า
มาเร็วแฟรงซ่าเราจะได้แต่งตัวอีกแล้วคราวนี้เป็นส้นสูง
โว้ยแต่งตัวเอ้ามีแค่สองอันเองเหรอ
นี่ฉันต้องเอาอันที่สูงที่สุด
ผมเอาสีชมพูนี่ดูรองเท้าผมสิฮะ
ไม่เห็นกระโปรงปิด
เออต้องมุดดูใต้กระโปรงแบบคนโรคจิตเฮ้ยพี่เราผมแอบดูใต้กระโปรงพี่เราได้เด้อ
เฮ้ย ไม่ต้องแอบก็ได้กระโปรงฉันมันทะลุ
ทำไมมันไกลจังโอ้ปราสาทอีกแล้วแล้วโอ้โหเจ้าหญิงชัก
โอ้ เจ้าหญิงชักเจ้าหญิงชัก
โว้ยตรงนี้มันจะ
นี
โอ้โหเหตุการณ์น่ากลัวมากเมื่อกี้อะเจอ
่ โอ้โห เห็นใต้กระโปรงตัวเองหมดเลยแหละ
เออผมเอาหัวมุดกระโปรงพี่ล็อกนี่นะนี่นะนี่นะ
เห็นขนตูดฉันไหมขนตูดสีทอง
คนตูดก็สีทองละเว้
ว้าว
ยอุ้ยตกใจหมดเลยพี่ล็อกคิดว่าตัวเย่ไปไหนอ่ะ
นี่ไงไต่กำแพงไป
ตื่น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 
กูตื่นนานแล้ว
เออ
แฟรงค์เห็นนั้นไหมปราสาทของเจ้าหญิงเราใกล้จะถึงแล้ว
เราใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่
เย้ยเออมันมีเลเซอร์พี่เราก็ต้องหลบ
เย้ โอ้โหตรงไหนวะเลเซอร์
นั่นไงพี่ล็อกตาถั่ว
เอ้า เลเซอร์มึงโอ้
มันมีก้อนเลเซอร์อยู่
อย่าแอบไปแปะเอาไว้ข้างบนอีก
ไม่แน่
กระโดดบนกรวย
โว้ยเฮ้ย มันเดินบนกลวยยังไงอะมันโอ้โห
ไอ้เนี่ย มันต้องเหยียบบนยอดโคนโอ้ยมันเหยียบได้ทีละคนด้วย
อ๋อจะไม่ได้ โอ้ยทำไมเจ้าหญิงจะต้องไปอยู่บนบ่า
เอ้ย หัวเริ่มร้อน
พี่เราเพื่อนแกล้งอ่ะเพื่อนไม่ยอมไปอ่ะ
เพื่อนไปแล้ว <laughs> เร็วจังหวะนี้แหละ
โอ้โน ทำไมมันยากมันเย็นโอ้โน เฮ้ยเออ ผมจะนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ให้เจ้าชายมาช่วย เออโอ้โน โอ้โน เออโอ้โนตกเออ ทำไมการเป็นเจ้าหญิงมันถึงยากขนาดนี้
คุณรอมาประมาณสามชั่วโมงได้
เออ เออผมขอลาออกผมขอลาออก
นี่ โอ้โห ถ้าแกโดดตรงนี้ตายเลยนะ ฉันจะ <laughs> ฉันจะ uninstall
เออ
Roblox เฮ้ย อัศวินสับหัว ห้ามโดนดาบ
เราต้องจุก
อย่าโดนดาบอัศวินนะ
อย่า ว่าจะจะตก
ไม่โดนดาบมันก็ตก
พี่ล็อก
กู กูปวดหัวกับมึงจริงๆจะเจ็บ
อ๋อพี่ล็อกมันต้องเหยียบสีชมพูอ่อน
โอ้โห และอันไหนคือสีชมพูอ่อนวะสำหรับกูสีเดียวกันหมดเลย
ชมพูที่ไม่ใช่สีชมพูโอรสอ่ะ
อ่า
เอ้ยแต่งตัว เอ้าภาพไม่ขึ้นอ่ะ
ภาพไม่ขึ้นเหมือนกันเลือกเลือกไปก่อนแล้วกัน
อ๋อนี่หางไงพี่ล็อก
โอ้ย มีสายฟรุ้งฟริ้ง
เลเซอร์
ฉัน
เจ้าหญิงต้องมีออร่าไง
ฉันก็ยังคงสายเขียวอยู่เหมือนเดิม
ว่าจะไป มันแหลกแล้วมันค้างอ่ะผมมองไม่เห็นอ่ะ
ไปไป
ผมมองไม่เห็นเนี่ยมันไม่หมุนนะดูดีจอผมมันค้างมันชักกระตุกอ่ะ แล้วผมจะไปยังไงอ่ะมันชักกระตุกเงี้ย
นี่เนี่ยฉันถึงแล้ว
ทุกคนฮะใครนับได้เนี่ยเม้นบอกผมหน่อยว่าบอสต้องกี่รอบแล้วเฮ้ยพี่ร็อคเป็นเจ้าหญิงต้องหัดเดินบนขวาน
เดินบนของมีคมให้ได้
เราจะ
ไปเด็
จะ ยินอ้าตกเฮ้ยเข้าไปปราสาทอะไปไหนอะ
เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
เฮ้ยมีเตียงนอนด้วย
อ้าวอ๋อต้องปีนหน้าต่างว่ะ
เฮ้ย พี่ร็อคผมนั่งบนเตียงได้น่ารักฟุดๆเลยอุ้ยหน้าผมเขียว
นี่เนี่ย นี่เนี่ยเหยียบหัวเหยียบหัว
เออไปไงอ่ะอ๋อออกหน้าต่างโอ้โห เจ้าหญิงต้องปีนอย่างงี้เลยเหรอฮะ
ใช่
อย่า อย่า โอ้ยเนาะ อย่า
ไป
ฮ่าฮ่าผมยังไม่ตุยเย่ผมยังไม่ตุยเย่วู้
ก็ เฮ้ยฉันเดินบนลาวาได้เฉยเลยโอ้ไม่กูจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
ว้าว พี่รักต้องฆ่าตัวตาย
โธ่
นี่ไงน้ำเน่าเขียวปึด
มาเร็วมาโง่
โอ้ยน้ำเน่ามันเหม็นเหมือนตดพี่ร็อคเลยอ่ะ
เหม็นมันตูดแกต่างหาก
ตดพี่ร็อคต่างหากเฮ้ยออกแล้ววู้ฮู้ โว้ยพี่ร็อคเราอยู่หน้าปราสาทแล้ว
ใกล้แล้วมาโง่
จ้ะ เมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ระวังหัวขาดนะ เอ้ยจะ
ไหน
ขาดไปแล้ว
ผม เว้ยความเร็วของ husky ความเร็วของ husky จ้าโอ้ย husky ทางลัดพี่ร็อคโอ้โห
โอ้โห
ผมมาได้ไงเนี่ยเออเอออ้าวตุเย่เว้ยพี่ร็อคบันไดฟุ้งฟิงพี่ร็อคผมอยู่หน้าทางเข้าแล้ววู้ฮู้
ฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็มาถึงปราสาทของเรา
วู้ฮู้
โอ้ย
โอ้โห เจ้าหญิงต้องกินน้ำนะ พี่ร็อคดูดี นั่งบัลลังก์ได้ด้วย
อุ้ยนั่งสองคนอ่ามีท่าโพสด้วย
ชื่อให้ชื่อเคยเต้นแบบเจ้าหญิงน่ารักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหญิงทำไมมัน
เจ๊เจ๊ โอ้โหเจ้าหญิง twerk เจ้าหญิง twerk
ทำไมทำไมเฮ้ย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 ทำไมเจ้าหญิงเซ็กซี่งั้นน่ะ
เจ้าหญิงย่อลงไป twerk ด้วย
นั่นแหละฮะทุกคนชอบกันไหมฮะ การเป็นเจ้าหญิงของผมกับพี่ร็อค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปด้วยการเต้นเซ็กซี่ ชืบฮัชชืบพี่ร็อคพร้อมหรือยังควงสว่านนุฟี่